กันจอมพลังโพสต์ขอบคุณหนุ่ม กรรชัย ที่โอนเงินแสนช่วยแม่ลูกชาวเมียนมาที่โดนน้ำกรดราดใส่ หลังไปออกรายการโหนกระแส อยากให้คนเห็นมุมนี้ของพี่ ลั่นโหนกระแส รายการที่มากกว่ารายการ ได้รับเสียงชื่นชมไปไม่น้อยเลยทีเดียวครับสำหรับหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอย ที่เขาเคยให้ความช่วยเหลือน้องภูมิ เด็กน้อยที่ป่วยเป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่ซึ่งตอนนี้น้องหายดีแล้ว และจะบวชเพื่อที่จะตอบแทนบุญคุณของหนุ่ม กรรชัย ที่ให้ชีวิตใหม่น้อง และล่าสุดกัน จอมพลังได้ออกมาโพสต์ขอบคุณการให้ความช่วยเหลือของหนุ่ม กรรชัยอีกครั้งครับ หลังจากที่เขาได้โอนเงินแสนเพื่อที่จะช่วยเหลือแม่ลูกชาวเมียนมาที่ถูกเมียเก่าของสามีนั้นราดน้ำกรดใส่จนได้รับบาดเจ็บสาหัส หลังจากที่ทั้งคู่นั้นไปออกรายการโหนกระแส โดยกัน จอมพลังได้ออกมาโพสต์ผ่านทางเพจกัน จอมพลังช่วยสู้ ซึ่งได้ระบุข้อความว่าตอนเช้าพี่หนุ่มโอนเงินเข้ากองกลางกลุ่มผม 100,000 บาท ให้เอาไปรักษาแม่กับน้อง 8 เดือน แกบอกไม่ต้องลงสลิปในกลุ่ม อยากช่วย ได้ งั้นผมโพสต์ขอบคุณพี่เลย อยากให้คนเห็นมุมนี้ของพี่ หลายครั้งที่เคสผมไปออกโหนกระแส ถึงรายการจะจบ แต่พี่หนุ่มไม่จบ หยิบยื่นช่วยเหลือให้เคสเสมอ ขอให้พี่และรายการคู่คนไทยไปนานๆ โหนกระแส รายการที่มากกว่ารายการ หลังจากที่เขาได้โพสต์ออกไป มีคนเข้ามาชื่นชมหนุ่ม กรรชัยและกัน จอมพลังกันอย่างมากมาย พร้อมกับร่วมกันอนุโมทนาสาธุกับการช่วยเหลือของหนุ่ม กรรชัยในครั้งนี้